ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือเหรียญเพชรกลับนะครับให้ผู้ชมชมแบบใกล้ๆนะครับว่ามีความสวยความงามขนาดไหนเหรียญด้านซ้ายสุดนี่คือ เป็นเหรียญเงินนะไปช้าๆนิดหนึ่งฮะเหรียญเงินแล้วก็อัปปาก้านะครับ ดูความคมชัดของเขาดิ นะคมชัดหน้าตาเนี่ยรูปเล็กๆยังมองเห็นหน้าตาขึงขังเลย นะครับปั๊มได้ดีมากนะครับเพชรกลับมังกรนครสวรรค์ นะครับทำไมถึงต้องเรียกมังกรนครสวรรค์เพราะหลวงปู่ท่านเป็นคนที่นี่ คนนครสวรรค์นะครับหลวงพ่อพัดนะครับบุญญากาโมเจ้าวาด วัดห้วยด้วนหรือวัดทานทหาร นะครับวัดนี้มีความหมายนะครับ สมัยท่านยังหนุ่มเนี่ยท่าน ไปเกณฑ์ทหาร ไปอยู่ทหารแล้วไม่แน่ใจไงถึงกลับมาบ้านหมู่บ้านที่ท่านอยู่ดังทุกวันเนี่ย ก็เป็นหมู่บ้านทานทหารเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะครับเหรียญแต่ละเหรียญก็มีความหมายไม่เหมือนกันนะครับให้ผู้ชม ขอเช่าบูชาได้นะครับ นี่คือเอามาฝากไว้นี่ด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังท่านผู้ชมชมฮะ ด้านหลังก็จะเขียนไปเลยจะสวยนะยันก็สวยฮะฟันธงเลยเดี๋ยวดูเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยสวยดูดีแล้วกัน นะครับสวยดูดีมีราคาน่าใช้นะครับระดับ สมเด็จวัดไตรมิตรนะฮะหรือท่านเจ้าคุณธงชัยนะเดี๋ยวนี้ท่านเป็นสมเด็จแล้วนะครับท่านมาเป็นเจ้าพิธีและปลุกเสกคิดเอาแล้วกันนะครับไม่ดังไม่เด่นไม่ดี จะ ได้ยังไงอ่ะ นะไฟนี้โดนบังคับแล้วนะครับโดยบังคับว่าเดี๋ยวนี้ต้องดังต้องดีต้องเด่นนะมีคนศรัทธามากมายนะครับคนที่สั่งจองไว้ก็ใจเย็นนะเดี๋ยวถึงเวลาจองนะครับวันที่15ก็จะให้จ่ายตังค์อีกทีหนึ่ง นะครับหรือขานชื่ออีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะในชุดเนี้ยจะมีเหรียญหลายเหรียญนะที่ผมให้ดูเนี่ยที่ท่านหลวงปู่ นะครับเหรียญเนี่ยถ้าเป็นทองแดงทองเหลืองหน้าตาจะแข็งไม่เป็นไร นะครับจมูกจะไม่เป็นไรโดนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร นี่คือเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับท่านผู้ชมวัดห้วยด้วนนะครับวัดทานทหารที่ท่านผู้ชมเคยรู้จักกันอยู่นะครับ